สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับบีพระใหม่อีกแล้วนะครับผม วันนี้จะมารีวิวเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ ปุยกาโมนะครับผมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่น เมตตาบารมี99นะครับผม นี่นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ เพิ่งปลุกเสกเสร็จเมื่อวานนี้นะครับผม ปลุกเสกเสร็จตอน5 โมงนะครับ เพิ่งรับของมาเมื่อวานนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญชุดสมนาคุณนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะครับว่าความสวยขนาดไหนนะครับ เหรียญรุ่นนี้วัตถุประสงค์นะครับสมทบ โครงการก่อสร้างหอสวดมนต์ วัดวังแคนะครับเมืองสุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับจำนวนการสร้าง219ลังนะครับผม1ลังการันตีเนื้อเงินในลัง4เหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะเป็น หลวงพ่อ หลับตาอธิษฐานจิตนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเหรียญสมนาคุณนะครับนี่ครับ1ลังจะมี เหรียญสมนาคุณให้3เหรียญครับ2 3อันนี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นทองแดงซาตินนะครับ หลวงพ่อหลับตาอธิษฐานจิตนะครับผม นี่ลงยาจีวรนะครับ ดูนะครับความชัดคมสวยครับเหรียญรุ่นนี้ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับผม ลงยาขอบขาวซุ้มแดงลงยาพื้นแดงนะครับ ลงยาจีวร นี่นะครับ ความชัดความคมของหน้าหลวงพ่อนะครับ จีวร นี่ครับ หลับตาหลวงพ่อหลับตาดูความหลับตาอธิษฐานจิตนะครับ สวยครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ ข้างบนก็จะ ตี ชื่อหลวงพ่อนะครับ คำว่าพัดนะครับนี่นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเลขโค้ด52นะครับเหรียญนี้ นี่ครับอักขระอะไรชัดคมชัดชัดเจนครับผม นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้จำนวนการสร้างแค่219ลังนะครับผม นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หรือว่าทาง ID Line นะครับ ด้านล่างนะครับผม และคลิปนี้ผมขอฝากติดตามฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ เดี๋ยวเพื่อจะนำคลิปลง เรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ